สวัสดีครับ พอดีผมเพิ่งใส่ท่อมา ก็เลยมีพี่ๆน้องๆหลายคนเนี่ย สอบถามเรื่องเสียงเรื่องอะไรกันมา ต้องบอกงี้ก่อนว่า รถคันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆ ผมซื้อมาเพื่อสนองตัณหาตัวเองว่าอยากได้รถขี่เร็วๆสัก ร้อยหกร้อยเจ็ดเปิดมาไวๆสักคันหนึ่งก็เลยซื้อมาตอบโจทย์ ก็แต่งไปประมาณนึงครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวท่อให้ฟัง แต่เดี๋ยวคงจะขี่ไปหาสถานที่โล่งๆห่างไกลบ้านผู้คนไม่ให้เป็นที่เดือดร้อนนะครับเพื่อรีวิวก็ คร่าวๆก็แต่งประมาณนี้ฮะชิวจีนสั่งมาห้าหกร้อยบาทแล้วก็ไล่น็อตทองกระจุกกระจิกไปเรื่อยเปื่อยใจอยากได้ปั๊มลอยแบมโบ้สักตัว เปลี่ยนสายโค้งสายคลัตช์เรียบร้อยหมดแล้วฮะตั้งแต่ออกมาใหม่ๆแล้ว ก็ไปประมาณนี้ น็อตจานน็อตอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนนะแล้วก็ กันล้มข้างเครื่องจากฟิรันย่านะฮะ แล้วก็ล่าสุดก็คือไปเดินคอท่อมาเออเดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นก่อนท่อเดี๋ยวดู ท้ายสั้นจาก Seven Speed นะ ท้ายสั้นจาก Seven Speed แล้วก็ เอ็ม ที ตัวเนี้ยครับ เอ็ม ที ตัวเนี้ยจริงๆหน้ากากเอ่อ หน้ากากชิ้นนี้จะเป็นสีออก เทาๆมาบางโคนก็จะเป็นเทาๆผมก็จัดการเบิกชุดสีดำมาใส่ทั้งคู่รวมไปถึงท้ายมันจะเป็นสีออกเทาดำนะฮะด้านๆผมไม่ชอบผมก็เลยเบิกของ อาร์ สาม มาใส่ ก็ใส่ได้พอดีและสีเดียวกันพอดีนะฮะ เกียร์โยงก็ฝาเกียร์ชุดนี้ไม่แพงครับ ไม่แพงแล้วก็ไล่น็อตทองหมดไปหลายบาทอยู่น็อตทอง ปลายตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่า ผมไม่มีสปอนเซอร์นะ คนที่เขาให้ผมเนี่ย ก็ไม่ได้ขายท่อ ทีนี้ก็สั่ง เจ พี จะมาใส่ อาร์ สาม แต่ว่าแบรนด์ เจ พี เนี่ย เจ้าของแบรนด์จะอินดี้หน่อยเฟี้ยวอยู่ แต่รอนานเขาก็เลยไปสั่ง Dynamic มาใส่ อาร์ สาม เขาพอใบนี้ส่งมาเนี่ยเขาก็แค่สวมลองแล้วเขาก็ ยกให้ผมมา ถ้าผมจำไม่ผิดใบหนึ่งก็ประมาณ แปดเก้าพัน เนี่ยฮะมันจะตั้งแต่เนี่ยครับ ปื๊ดมาถึงตรงเนี้ยครับ คือครึ่งใบแล้ว ประมาณ แปดเก้าพัน ก็เป็นท่อที่ดีใบหนึ่งงานไทยเราเนี่ยแหละฮะแต่ว่า บางคนนึกว่าท่อแบบเนี้ยจะลั่นมันไม่ได้ลั่นมากมันไม่ได้แผดมันก็คือ มีเสียงหน่อยเวลาเราขี่มาเร็วๆรถจะได้ได้ยินหน่อย ไส้เนี่ยครับมันมีตั้งแต่ตรงนี้มาเลย ยาวมายันนี่นะไส้เนี่ยไส้เขาเรียกไส้เอ่อเขาเรียกไส้รีด ข้างในข้างนอกดูเหมือนใหญ่แต่ข้างในไม่ใหญ่นะครับเขาทำไส้รีดมาแล้วก็คอเนี่ย ผมไปเดินมาเมื่อสองสามวันก่อนไปเดินกับ พี่ใหม่ซาฟารี สามพัน บาท ก็เดินขึ้นงานสดมาเลยครับขึ้นยากกว่า อาร์ สาม นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยค่อนข้างบีบ ใช้เวลา สี่ห้า ชั่วโมงไปทำ ไปรอนะฮะก็ขึ้นคอมาเรียบร้อย แล้วก็ เดี๋ยวผม จะขี่ไปหาที่โล่งๆพอดีตอนนี้ผมมา ต่อไปขี่ที่ต่างจังหวัดเพราะคิวในกรุงเทพไม่มีนะ ก็เลยเดี๋ยวจะหาที่โล่งๆเดี๋ยว เดี๋ยวต่อคลิปให้ว่า เสียงเป็นยังไง รอแป๊บนะเออแฮนด์คนถามมาเยอะนะแฮนด์ผมใช้ของ Cubic เบิกศูนย์ Yamaha สองร้อยกว่าบาทนะ Yamaha Cubic ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะฮะเบิกมาใส่ แล้วก็ บางคนถ้าไม่ใส่ถ้าใส่ไปแล้วถือว่าเป็นความรู้เลยแล้วกัน ถ้าใส่เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ ไส้แฮนด์ผมเอาไส้แฮนด์ของ อาร์ สิบห้า อันละร้อยกว่าบาทมาใส่ด้านใน ข้างละร้อยกว่าบาทนะตกแล้วประมาณสี่ห้าร้อยประมาณห้าร้อยกว่าบาทแฮนด์เนี้ยจบ แล้วก็ประกับยังใช้ประกับเดิมอยู่นะฮะยังขี้เกียจเปลี่ยนยังไม่อยากไปยุ่งกับระบบไฟเขามาก แต่ที่คิดจะทำก็อาจจะมี remap หรือว่าเปลี่ยนกล่องอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะจบแล้วคันนี้ ทำประมาณหนึ่งพอ ผ่อนหมดค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยว รอแป๊บเดี๋ยวจัดคลิปเสียงให้ฟังนะฮะ เสียงคลิปนะครับ ผมก็มองว่าจุดเนี้ยห่างไกลผู้คนแล้ว อันนี้เดินเบานะ ประมาณนี้ฮะ ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับที่ขอคลิปนี้กันเข้ามาก็หากไม่ถูกใจท่านใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็ตามคำเรียกร้องฮะที่ขอกันเข้ามาแล้วก็ แนวทางแต่งแบบเริ่มต้นนะฮะก็ เอ่อหลายๆอย่างก็ น่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางมีอะไรติดขัดยังไงทักมาสอบถามได้ฮะที่ Aoh London นะฮะ Facebook ผมเองแล้วก็ ขอบคุณพี่อ๋อง SumoRacing ฮะที่ให้ท่อใบนี้มาใช้นะฮะแล้วก็ HuntersSpeed ผมก็ไปใส่ของแต่งเขาตรงรุ่นหลายอย่างแล้วก็ไล่น็อตจาก Hunter แหละครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะผิดพลาดพลั้งไปขออภัยคำพูดใดไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ